เสร็จครับ เหมือนเมื่อกี้ล้อลอย เรียบร้อยครับ เอา มาดูเขาเก็บหัวงานอีกฝั่งหนึ่งครับผม จะประมาณ4 รอบแล้วครับเนี่ย หาง4ครับผม คูโบต้า M Series ตัวใหม่ครับรถทดลองขับครับผม สติ๊กเกอร์ยังไม่มีเลยครับ แต่ดูจากภายนอกจอยด้านหลัง2 จุด น่าจะเป็น 9808 ครับ M9808 M Series จะออกใหม่มา 758898 ครับผม ผมเคยใช้ 95 อยู่ครับ ใช้ 95 ปัจจุบัน ผลิตมาจากญี่ปุ่นครับ ไทยไม่ได้ลิขสิทธิ์มาครับ ก็เลยให้ญี่ปุ่นเขาจะผลิตเองครับ ญี่ปุ่นน่าจะ เอาไว้ครับผมตัวใหญ่ๆ เอาไว้ให้เขาทำงานบ้างครับผม เดี๋ยวให้พี่ไทยทำคนเดียวหมด เอา ไทยนี่จะผลิตอยู่รุ่น L ครับผม อยู่ เคยทำงานอยู่ชลบุรีนี่ผลิตอยู่อมตะครับ อมตะชลบุรี ผลิต รุ่น L แล้วก็รถเกี่ยวข้าวครับ เคยผ่านอยู่ครับโรงงาน ตัวเองก็เคยทำโรงงานซิลด้วยครับ ซิลให้กับคูโบต้านี่แหละครับ น่าจะเหลืออีก ครั้งหนึ่งครับผม หางสามเนี่ยมันหางมันอยู่ตรง กลางๆรถครับมันก็เลยไถเก็บไม่ได้หมดครับ หางสี่ พูดผิดนะครับหางสี่ครับผม ดูกันยาวๆเลยครับ เพราะว่าเขายัง รถยังไม่ออกมาเลยครับวันที่17รถถึงจะออกมาครับ แต่ตอนนี้เปิดตัวตั้งแต่วันที่1มีนาครับ ครับน่าจะดันครับ เพราะว่ามันเป็นเนินครับ ไปทางไหนล่ะคนครับ